พูดว่า
เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆหนูๆอายุไม่เกิน20ปีนะก็คือต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเป็นๆมาด้วยนะ <laughs> ถ้ามาไม่ได้ต้องทำไงเจ๊
ถ้ามาได้คุณพ่อหรือคุณแม่ คนเดียวอะนะคะ ก็ต้องไปขอหนังสือรับรองจาก
คืออย่างน้อยๆต้องมาคนหนึ่งใช่ไหม
อำเภอ มาคนนึงแล้วก็
แล้วก็อีกคนที่ไม่มาเนี่ยต้องมีหนังสือยินยอมรับรอง
ไปหนังสือรับรอง <coughs> จากอำเภอให้นายอำเภอเซ็นเนาะแล้วก็
อืม
เอกสารอื่นๆนะคะบัตรประชาชนทะเบียนสมรสใบเกิดของลูกอะไรเงี้ยต้องเตรียมมาด้วยนะ
อืม อืม
ค่ะก็เตรียมให้พร้อมแต่ว่าถ้ามาได้ทั้งสองท่านคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกมาได้เลยค่ะก็เป็นเอกสาร
โอเค
ประจำตัวเรามาไม่ต้องมีหนังสือรับรองนะคะ
อืม คือเขากลัวว่าลูกมันจะมาแอบทำแล้วก็หนีออกจากบ้านไปต่างประเทศอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ทำไมมันจะต้องรัดกุมขนาดนั้น <laughs> แล้วถ้าพ่อหรือแม่เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องเอาหนังสือมรณบัตรมาอย่างเงี้ยเหรอใบมรณบัตรมาเออ
เออ ก็จะเอาใบมรณบัตรมา ประมาณนั้น
จุกจิกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นมากกว่า20ก็คือง่ายเลยนะคราวนี้บัตรประชาชนใบเดียวกับเงิน1,000บวก1,000สำหรับ5ปีนะครับแล้วก็1,500 บาทสำหรับ10ปีบวก40 บาทนะทั้งสองราคาเลยนะทั้งสองอายุเลยนะค่าไปรษณีย์ EMS โอเค
เขาจะส่งให้ภายใน7 วันนะคะ7 วันทำการ
ค่ะแค่นั้น
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ มันจะเป็นรายการอะไรดีวะ
แล้วแต่นะ
รายการ ท่องหล้ากับหล่าเนสละกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ สิ่งที่เราต้องมีเวลาเราจะไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากส่วนตัวเราเองนี้นะครับ มี plan จะไปต่างประเทศหลายที่นะฮะในปีหน้าเนาะ แล้วก็หลานสาวนะครับก็ ยื่น port นะครับ ที่ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ คณะสัตวแพทยศาสตร์ วิทยาลัย ราชกุมารี <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละนะหลักสูตรอินเตอร์นะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย เย่ก็ด้วยความที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับ ก็จะมีการแบบไปดูงานต่างประเทศอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้final นะว่าจะเอาที่นี่นะฮะ <laughs> ก็ยื่นกันไปเรื่อยๆนะ แต่เผื่อนะครับ เผื่อแบบคุณพ่อคุณแม่นางพาไปอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ซึ่งมันก็ต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ เพราะว่าเป็นบัตรประชาชนของพลโลกอะไรเงี้ยนะ เหมือนเวลาเราอยู่ในประเทศไทยเราต้องมี บัตรประชาชนของประเทศไทยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็วิธีการนะครับ ก็ คนเขาก็ทำกันเยอะแยะนะ <laughs> เราก็ไม่จำเป็นต้องมาทำหรอกอันที่จริงนะแต่ว่าก็จะไปรีวิวอะไรที่มันแบบเขาไม่ได้บอกเอาไว้ในรูปสวยๆ งามๆแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเออ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรามีคนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีไปด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมี เอกสารขั้นตอนที่มากมายกว่าคนที่บรรลุนิติภาวะแล้วอะไรเงี้ยเออยังไงเดี๋ยวไปดู กันอีกทีหนึ่งนะครับอ๋อเราอยู่ที่อุบลนะครับ มีสถานที่รับทำก็คือที่ศูนย์ราชการจังหวัดอุบลนะครับ แถวแถวห้วยจระแมอะไรนะ ดังนั้นเนี่ย การปริ้นออกมาเนี่ยนะครับ การทำตัวรูปเล่มออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้ทำที่นี่นะครับก็จะต้องทำที่โน่นเนี่ยสถานกงสุลอะไรโน่นนะ <laughs> ในกรุงเทพนะครับ มันก็จะมีด่วนด้วยนะทำด่วนก็ได้ แต่ว่าก็คือต้องบินไปรับที่กรุงเทพอะไรเงี้ยนะครับ ก็ 3,500 นะ วันเดียวได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะไปกรุงเทพขนาดนั้นก็ไปทำที่กรุงเทพเถอะนะ <laughs> จะมาถ่ายที่นี่แล้วไปที่กรุงเทพก็จุกจิกหลายอย่างนะ หรือว่าจะทำที่นี่นะครับ แล้วก็รอให้เขาส่งไปรษณีย์มาก็ได้ อันนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ประมาณ 10 วันทำการนะ แต่ว่าราคาจะถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยก็คือ 1,500 บาทนะครับ ทั้ง ต่ำกว่า 20 และมากกว่า 20 นะอายุ โอเค หยุด <laughs> อ่ะแล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับพาสปอร์ตหนังสือเดินทางอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> แต่เกี่ยวกับดอกอันนี้มันคือดอกอะไรอ่ะ ใครทราบเม้นบอกหน่อยนะครับ เราเดาว่ามันคล้ายขนมอันนึงชื่อว่าขนมช่อม่วง ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นดอกช่อม่วงหรือเปล่า สำหรับสาขาอุบลนะครับ เดินเข้ามาตรงตึกแรกข้างหน้าเลยนะ แล้วก็จะเจอโถงลิฟต์ตรงนี้ สาขาธนาคารกรุงไทย แล้วก็เดินตามทางนี้ไป ให้ไปถึงตรงนั้น ตรงร้านกาแฟน่ะ น่ะป้ายสีฟ้าๆน่ะ ป้ายไฟอ่ะ เห็นปะ เชิญครับ <laughs> นี่เราขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ในการที่จะถ่ายภาพนิ่งนำมา insert ให้ดูนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจะเป็นการแอบถ่ายนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่มาเห็นภายหลังนะ แต่ว่าเราก็อยากจะเอามาให้ดูนะครับ ขอเป็นแบบพบกันครึ่งทางนะ โดยการเบลอให้ดูนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนของการกรอกแบบฟอร์มนะครับ แล้วก็ สแกนลายนิ้วมือนะ สแกนม่านตาแล้วก็เซ็นนะครับ ก็จะเป็นทำบน อุปกรณ์ IT ของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะ ภาพไม่ทันเนี่ยเลยภาพเลยไปไกลมาก เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 10 นาทีเอ้ยถึง <laughs> ประมาณ 10 นาทีไม่เกิน 20 นะครับ มีหลายช่องให้บริการเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้รับใบปลิว อันนี้มานะครับ เป็นประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการ ติดต่อนั่นโน่นนี่ เวลาให้บริการแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ รวมถึงใบเสร็จต่างๆเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือมันจะมีแบบ 5 ปี 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ 10 ปี 1,500 บาท และอย่าลืมเตรียม 40 บาทมาด้วยเป็นค่าธรรมเนียมส่ง EMS นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ของเราเนี่ยมันเป็นกรณีพิเศษก็คือเราเคยทำมาแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ 5 หรือ 10 ซึ่งน่าจะเป็นแบบ 5 นะครับถ้า 5 นี่ก็คือ ไม่น่ากังวลอะไร เพราะว่ามันน่าจะหมดอายุไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็น 10 เนี่ย แล้วมาทำซ้ำซ้อนกันเนี่ย ตอนแรกอ่ะเรากังวลว่ามันจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่า ถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ถ้าเขาเข้าใจสิ่งที่เราสื่อนะ <laughs> เขาบอกว่ามันจะไปทดแทนกันโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวของเก่าก็จะ หมดอายุไปเลยอะไรแบบนี้นะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความด้วยนะ เพราะว่าคือเราเสียเงินอยู่แล้วไง <laughs> ยังไงก็เสียเงินทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนบัตรประชาชนที่จะต้องไปแจ้งความก่อน แล้วก็มาเพื่อขอทำใหม่อะไรเงี้ย เพราะว่าบัตรประชาชนมัน ค่าธรรมเนียมมันถูกเนาะ หรือถ้าแบบทำใหม่อะไรเงี้ยทำใหม่ทดแทนของเดิมที่หายอ่ะ แล้วมี ใบแจ้งความมาอะไรเงี้ย ก็คือจะทำฟรีเลย อันนี้ไม่แน่ใจนะ บัตรประชาชนก็นานๆถ่ายทีเนาะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ
พูดว่า
เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆหนูๆอายุไม่เกิน 20 ปีนะ ก็คือต้องให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเป็นๆมาด้วยนะ
อืม
<laughs> ถ้ามาไม่ได้ต้องทำไงเจ๊
ถ้ามาได้คุณพ่อหรือคุณแม่ คนเดียวอะนะคะก็ต้องไปขอหนังสือรับรองจาก
คืออย่างน้อยๆต้องมาคนหนึ่งใช่ไหม
อำเภอ แล้วมาคนหนึ่งแล้วก็
แล้วก็อีกคนที่ไม่มาเนี่ย ต้องมีหนังสือยินยอมรับรอง
ไปหนังสือรับรอง <coughs> จากอำเภอให้นายอำเภอเซ็นเนาะแล้วก็
อืม
เอกสารอื่นๆนะคะบัตรประชาชนทะเบียนสมรสใบเกิดของลูกอะไรเงี้ยต้องเตรียมมาด้วยเนาะ
อืม อืม
ค่ะก็เตรียมให้พร้อมแต่ว่าถ้ามาได้ทั้งสองท่านคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกมาได้เลยค่ะก็เป็นเอกสาร
โอเค
ประจำตัวเรามา
อืม
ไม่ต้องมีหนังสือรับรองนะคะ
คือเขากลัวว่าลูกมันจะมาแอบทำแล้วก็หนีออกจากบ้านไปต่างประเทศอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง <laughs> ทำไมมันจะต้องรัดกุมขนาดนั้น
เออ
<laughs> แล้วถ้าพ่อหรือแม่เสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องเอาหนังสือมรณบัตรมาอย่างเงี้ยเหรอใบมรณบัตรมา
อ่า เราจะเอาใบมรณบัตรมา อืม
เออ
ประมาณนั้น
จุกจิกเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นมากกว่า 20 ก็คือง่ายเลยนะคราวนี้บัตรประชาชนใบเดียวกับเงิน 1,000 บวก 1,000 สำหรับ 5 ปีนะครับ แล้วก็ 1,500 บาทสำหรับ 10 ปีบวก 40 บาทนะ ทั้งสองราคาเลยนะ ทั้งสองอายุเลยนะ ค่าไปรษณีย์ EMS โอเค
เขาจะส่งให้ภายใน7 วันนะคะ7 วันทำการ
ค่ะแค่นั้นครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ